อดีตเนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสร้างแบรนด์เลยก็ได้นะ มันไม่ได้มีตัวเลือกที่หลากหลาย ตอนที่เราเลือกซื้อรถคันแรกของโลกอย่างเงี้ย
ครับ
เรามีแค่ Ford เจ้าของบอกว่าคุณอยากได้อะไรหรอ ก็อยากได้ไปสิ แต่เราจะขายแค่สีเนี้ย แต่พอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลง ทุกคนเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพ ของทุกอย่างมันจึงไม่แตกต่างกัน พอมันไม่แตกต่างกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้สร้างความสามารถทางการแข่งขันเชิงได้เปรียบได้ก็คือเรื่องของแบรนด์ จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสร้างแบรนด์เลยก็ได้นะถ้าเราย้อนกันไปสักประมาณเกือบเกือบร้อยปีที่แล้วอะ
ครับ อืม
ในยุคที่แบบมันไม่ได้มีตัวเลือกที่หลากหลาย
อา
อ่าคุณคุณก้องลองคิดดูว่าปกติเนี่ยในยุคเกือบร้อยปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเลือกซื้อรถคันแรกของโลกอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เรามีแค่ Ford
อะฮะใช่ครับ
ยี่ห้อเดียวแล้วมีสีเดียวด้วย
อืม
เจ้าของบอกว่าคุณอยากได้อะไรหรอก็อยากได้ไปสิแต่เราจะขายแค่สีเนี้ย
อืม
แล้วเราเลือกไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่พอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงต้นทุนการผลิตมันลดต่ำลง
อือฮึ
ทุกคนเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ
นะครับทุกคนสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกไปขายตลาดได้ ของทุกอย่างมันจึงไม่แตกต่างกัน อ่าพอมันไม่แตกต่างกันนะครับสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้สร้างความสามารถทางการแข่งขันเชิงได้เปรียบได้ก็คือเรื่องของแบรนด์
อืม อือฮึๆ
นะครับต้องถามคุณก้องว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีสักสินค้าสักตัวสองตัวในใจเราไหมที่ บางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมใช้ยี่ห้อนี้
อืม
ทำไมใช้ตัวนี้ทำไมไม่ไปลองอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แต่เรา trust เราเชื่อมั่น
อือฮึ
ในแบรนด์ตัวนั้น เราก็ซื้อมันมาตลอดแล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมัน
อืม
ฉะนั้นไอ้คำว่าแบรนด์มันสำคัญยังไงครับมันคือการสร้างเขาเรียกว่าขีดความสามารถทางการแข่งขันอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับในในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยมันเป็นการสร้าง willingness to buy หมายความว่าความตั้งใจหรือความเต็มใจที่จะซื้อสินค้า
อืม
อ่าแล้วไอ้แบรนด์เนี้ยมันยังสามารถสร้างความได้เปรียบได้หลากหลายนะครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นมันยังสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถยกระดับของราคาแข่งขันได้
อืม
อ่ะคุณก้องลองเปรียบเทียบง่ายๆนะเราเดินเข้าไปเนี่ยใน ร้านกาแฟสักร้านหนึ่งที่เรารู้จักกันที่เป็นสีเขียวเนาะ
อา อาครับ
คล้ายๆนางเงือกเนี่ย เราจ่ายแก้วละร้อยสองร้อยสามร้อยได้
ใช่
นะครับในขณะที่กาแฟเนี่ยเมล็ดที่เขาใช้เนี่ยเป็นเมล็ดที่ blend กับเมล็ดในประเทศไทยด้วยนะครับ
อืมครับ
ซึ่งร้านข้างนอกก็เหมือนกัน
อา
อ่าเครื่องชงกาแฟก็อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะด้วยในปัจจุบัน
ครับอือฮึ
ถูกไหมครับบาริสต้าก็มีฝีมือพอๆกัน
อะฮะ
อ่าแต่ทำไมเราจ่ายร้านนี้ได้สองสามร้อย
ครับ
แต่ร้านข้างนอกเนี่ยทำราคาได้แค่แปดสิบ เก้าสิบหรือร้อยต้นๆเห็นภาพไหมครับฉะนั้นไอ้คำว่าแบรนด์เนี่ยนอกเหนือจากการสร้างความได้เปรียบการสร้างความน่าเชื่อมั่น
อืม อืมถูกครับ
มันยังทำให้เรามีโอกาสในการขยับราคาสินค้าให้สูงขึ้นได้
อืม
แสดงว่ามันมีมิติที่หลากหลายมากครับในการเล่นกับเรื่องของแบรนด์ได้เลย
ครับ อ๋อดังนั้นหมายความว่าแบรนด์มี value ของมันแบรนด์มีคุณค่าในการ
แน่นอนครับแบรนด์มี value ของมันแน่นอนเพราะว่าอย่างที่เอางี้เอาเป็นเรื่องของตามหลักมาตรฐานก่อนเลยนะกันนะครับว่า
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
แม้กระทั่งว่าเวลาที่วันหนึ่งบริษัทจะปิดกิจการลง
ครับ
มูลค่าของแบรนด์ยังต้องถูกตีราคา
อืม
เพื่อจะขายต่อหรือส่งต่อ
อืม
อ่าซึ่งไอ้มูลค่าของแบรนด์ตัวนี้ครับบางทีมันรวมแค่โลโก้หรือ symbol สัญลักษณ์แค่นั้นเอง
ครับ
แค่เอามาแปะอยู่บนเสื้อเนี่ยก็เกิด
อืม
value แล้ว
อ
นั่นเป็นืที่มาว่าทำไมทีมกีฬาฟุตบอลทั่วโลกทีมกีฬาต่างๆหรือว่าเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยมีแบรนด์แปะมีโลโก้แปะเสมอ
ม อ่า
เห็นภาพไหมครับมันสร้าง value ในตัวของมันเองอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องของแบรนด์แม้กระทั่งตัวคนนะ
ครับผม อืม
คุณก้องลองคิดสภาพว่าถ้าวันหนึ่งเราคือคนที่สังคมรู้จัก สังคมยอมรับ
ครับ
นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะไปทำงานที่ไหนมูลค่าของเรา value ของเรามันสูงขึ้นเสมอ
อืม
อ่ามากกว่าคนปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีใครรู้จัก
อืม
ฉะนั้นคำว่าแบรนด์นะครับมันมีอะไรที่ลึกล้ำแล้วก็มีมิติหลากหลายของมันมากแล้วมันมี value ในตัว
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถามอาจารย์ตรงๆว่าแล้วการสร้างแบรนด์การจะเริ่มสร้างแบรนด์สำหรับ เอส เอ็ม อี แล้วกันฮะว่ามันมันยากมากแค่ไหนครับ
ครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ต้องประเด็นบอกพวกเราก่อนเลยว่า
อืม
ก็ต้องยอมรับนะว่าบ้านเรา แปดสิบถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ เอสเอ็ม
อืม
อี หมด
อืมครับ
นะครับถ้าเราไปดูนิยามของ เอส เอ็ม อี สมัยใหม่เนี่ยเราจะรู้ว่าโอ้โหมันแทบจะครอบทุกธุรกิจอะ
อืม
เพราะมันวัดกันด้วยของรายได้
อืม
นะครับไซส์ M นี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านขึ้นแล้วนะ
ครับ
ประมาณรายได้ประมาณนี้นับเป็นไซส์ M
อือฮึอือฮึ
ฉะนั้นมันเกือบจะทั้งหมดในประเทศไทยอ่ะคือ เอสเอ็มอี
ครับ อืม
ทีนี้มันก็มีหลายๆมิติครับในการสร้างแบรนด์ของแต่ละธุรกิจเนาะ
ครับ
เราจะให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยไปจ่ายเงินเพื่อจะขึ้นป้ายโฆษณาบิลบอร์ด
อืม
นะครับหรือว่าไปลงเงินในออนไลน์เยอะๆหรือไปออกทีวีเนี่ยมันยากนะเพราะว่างบประมาณใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เอส เอ็ม อี เนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่ไซส์ไมโครเลย
อืม
ไมโครนี่คือเล็กมากแบบเหมือนร้านขายหมูปิ้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นขนาดเป็น small แล้วก็ medium
อือฮึ
การจะเริ่มต้นของพวกเขาอะครับจริงๆแล้วคนเข้าใจผิด
ครับ
คนเข้าใจว่าการเริ่มต้นสร้างแบรนด์คือการทำโลโก้
อืม
อ่าคือการทำตาสินค้าคือการทำยี่ห้อคือการทำสัญลักษณ์
ครับ
แล้วก็ทำโฆษณาออกไปเช่นแปะป้ายตามเสาไฟฟ้า
อืม อือฮึ
แปะป้ายตามถนนตามหน้าร้านแล้วบอกว่าเนี่ยคือการสร้างแบรนด์
อืม
อันนั้นเป็นแค่การสร้างการรับรู้
อาครับเป็นการตลาดอือฮึ
อ่าแต่การใช่ครับแต่การสร้างแบรนด์ที่แท้จริงคือมันอยู่ที่รากลึกๆของธุรกิจ
อืม
ว่าธุรกิจเนี้ย มันมี value อะไรมีคุณค่าอะไร ที่มันดำเนินในแต่ละวัน
อืม
นะครับแล้วธุรกิจเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรนี่คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยมันมาจากความเป็นเนื้อแท้
อืม
ทั้งตัวของผู้ประกอบการตัวของแบรนด์นั้นหรือว่าองค์กร
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญจริงๆและเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
นั่นหมายความว่าทุกแบรนด์นะครับจะต้องโฟกัสให้เห็นว่า brand essence ของตัวเองคืออะไร
อาครับ
อ่ามันมีศัพท์ขึ้นมาแล้วนะกับคำว่า brand essence เนาะ
อามี Brand Essence ครับผม
brand essence คือแก่นเนื้อแท้ของแบรนด์ที่เราอยากจะ present ออกไป
ครับ อืม
ให้กลุ่มลูกค้าดู
อืม
อ่าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นบริษัทที่มีสินค้าที่คุณภาพ
อา
อ่ามีคุณภาพมีมาตรฐานเชื่อถือได้
ครับ
เรามองว่าเนี่ยมันคือ brand essence ของเราที่อยากจะสื่อสารออกไป
อืม
คำถามกลับมาว่าคุณจะสร้างแบรนด์ด้วยคำนี้ สินค้าคุณมีคุณภาพไหม
อืม
วัตถุดิบคุณน่ะมีคุณภาพหรือเปล่า
อืม
การทำงานของทีมงานคุณมีคุณภาพไหม
อืม
อ่าเวลาเกิดปัญหาแล้วคุณบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า
ครับ
พวกนี้มันสะท้อนเยอะมากครับ
อืม
นี่คือการสร้างแบรนด์ที่แท้จริง
ครับถ้าอย่างนั้นผมเปรียบเทียบระหว่างคำว่านโยบายขององค์กรกับความเป็นแบรนด์นี่มีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันยังไงไหมฮะ
โอเคฮะ ตรงนี้มันมันเชื่อมโยงกันชัดเจนเลย
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่านโยบายขององค์กรเนี่ยมันจะส่งผลว่าจะทำแบรนด์ออกไปในลักษณะไหน
อืมอืมอืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างนิดนึงนะ อย่างแบรนด์หนึ่งเขาบอกว่า สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยคือเขาจะทำแบรนด์ที่ เป็นที่รักของทุกคน
อ่าครับ
นี่อาจจะกำหนดมาเป็น core value ขององค์กรเลย เป็นคุณค่าในการทำงานเลย
ครับ
เสร็จแล้วไอ้ไอ้ core value เนี้ยหรือนโยบายเนี้ยมันจะต้องถูกส่งผ่านไปที่แบรนด์ นั่นหมายความว่าอะไรครับ
อืม
เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับแบรนด์
ครับ
เวลาจะสื่อสารออกไปเนี่ยมันต้องสื่อสารเรื่องของความรัก
ครับ
สื่อสารเรื่องของการเป็นส่วนร่วมกับสังคมหรือชุมชน
อืม
นะครับ อย่างแบรนด์รองเท้าแบรนด์หนึ่งเนี่ย ก็ชัดเจนเลยว่าเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับเขาเรียกว่าเหมือนกับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศที่ยากไร้
อืม ครับ
เขาก็ใช้วิธีการว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้าเขาหนึ่งคู่หรือหนึ่งชิ้นเนี่ย เขาจะเอาสินค้าแบบเดียวกันนะครับ ไปมอบ
อืม
ให้กับคนที่ยากไร้ที่อยู่ในประเทศโลกที่สาม
ครับ
ฉะนั้นอีกนโยบายอะครับกับไอตัวของแบรนด์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันโดยอัตโนมัติ
อืม
ใช่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลายๆ เอส เอ็ม อี เคยมาคุยพูดคุยหรือผมได้ยินมานะครับก็หลายๆคนอาจเริ่มเริ่มต้นทางธุรกิจทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยโฟกัสไปที่การผลิตการขายหรือการส่งการตั้งราคาเรื่องของการ
ครับ
process ในการทำงานและอยากจะถามอาจารย์ทอยว่า เอ่อในการสร้างแบรนด์เนี่ยมันมันมันเริ่มที่หลังได้ไหมหรือควรจะเริ่มตั้งแต่แรกครับ
ครับ โอเคฮะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้ส่วนของ
อืม
เอส เอ็ม อี เวลาเริ่มต้นนะนะครับ
อืม
การที่เขาจะโฟกัสกับการผลิตกับต้นทุนสินค้าหรือการทำงานเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ เพราะว่าคุณจำเป็นต้องมีต้นทุนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ
อืมฮึ
มีสินค้าที่มีคุณภาพ และ flow การทำงานต้องชัดก่อน
ครับ
นะครับ แล้วถามว่าแบรนด์เริ่มทีหลังได้ไหม มันสามารถเริ่มทีหลังได้
อือฮึ
นะครับ สามารถที่จะเริ่มพร้อมกันหรือจะเริ่มก่อนก็ได้
ครับ
นะครับ แต่ในความตรงนี้ผมบอกว่า ถ้าเราเข้าใจแล้วเราวางโครงสร้างธุรกิจไว้ชัดละ เราเริ่มเอาสิ่งนั้นนะครับ มาแปลงค่าเป็นแบรนด์ได้
อืม
อ่า จริงๆแล้วผมมีเคล็ดลับสำหรับ เอส เอ็ม อี ในการเริ่มต้นสร้างแบรนด์ง่ายๆ คือทำแค่สามข้อเอง
ครับผม
สามข้อก็จะทำให้แบรนด์นะกลายเป็นที่ชื่นชมหรือเป็นที่รักละ
อ๋อครับผม
อ่านี่เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญนะครับ หนึ่งเลยข้อแรกนะครับ
ครับ
สินค้าและบริการของเราอ่ะ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ไหม
อ่า
อ่าลูกค้าทุกคนซื้อของมาทุกคนมีปัญหาหมด
ครับ อืม
ถูกไหมครับ เพราะว่าตามกลยุทธ์การตลาดชัดเจนเลยว่าเขาจะซื้อของเมื่อเขาเกิดปัญหา
อืม
เช่นวันนี้ผมตื่นนอนมาผมเป็นสิว
ครับ
ผมก็จะต้องเริ่มมองหาทางออกผมแล้วว่าเฮ้ยการเป็นสิวของผมควรจะทำอะไรดี
อา
ถ้าไม่ปล่อยมันไว้เฉยๆผมควรจะไปซื้อของมาเพื่อใช้ไหม
อะฮะ
เครื่องสำอางอะไรสักตัวไหมเพื่อรักษาสิว
ครับ
มันแก้ปัญหาตรงนี้ให้ลูกค้าได้หรือเปล่า
อืม
ทีนี้ลูกค้าแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันครับ
ครับ
บางคนมีปัญหาคือต้องการฟังก์ชัน หรือต้องการคุณสมบัติของสินค้าเนี่ยไปตอบโจทย์เขา
อืม ครับ
อ่า เช่นบางคนบอกว่าฉันอยากจะซื้อเครื่องปิ้งขนมปัง
อืม
ที่มีคุณภาพนะ
อา
อ่า แล้วปิ้งขนมปังได้ดี
ครับ
ฉันตอบโจทย์ไหม เครื่องปิ้งขนมปังเราสามารถให้คุณภาพของขนมปังที่ดีกับเขาได้หรือเปล่า ใช้งานง่ายหรือเปล่า
อืม ครับ
สะดวกหรือเปล่า ถูกไหมครับ แต่อีกคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ที่ปิ้งขนมปังเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ฉันอะต้องการที่มันสวยงาม
ครับ
ต้องการที่เวลาฉันดูแล้วฉันรู้สึกโหสบายตาจังเลยกับดีไซน์
อืม
ปัญหาต่างกันเห็นไหมครับ
ครับ
กับของตัวเดียวกันงั้นจุดแรกเลยคือสินค้าเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้หรือไม่
อืม อืม
อันนี้คือข้อแรก
ครับ
นะครับ เป็นข้อที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานเบสิกที่สุด ข้อนี้คือสิ่งที่คุณก้องพูดตอนต้นไงครับว่า
ครับ
การทำธุรกิจเราเริ่มต้นจากการโฟกัสการผลิต
อะฮะ
โฟกัสเรื่องของทางธุรกิจ เรื่องของ process เรื่องของคนต่างๆเนี่ยแหละมันทำให้สามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
ครับ ครับ
ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำอยู่กับเรื่องอื่น มันแปลงมาเป็นแบรนด์ทันทีโดยอัตโนมัติ
อืม
เนี่ยครับเป็นการสร้างแบรนด์ง่ายๆสำหรับธุรกิจเลย
หมายความว่านอกจากการแข่งขันในตลาดที่เราจะต้องแข่งขันเรื่องราคาแล้ว
ครับ
การแข่งขันเรื่องแบรนด์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำได้โดยไม่โดยไม่ต้องไปแข่งขันด้านราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ จริงๆแล้วการแข่งขันเรื่องแบรนด์นะฮะคนอย่างที่เราคุยกันตอนแรกอะว่าคนเข้าใจผิดว่ามันคือการแบบประชาสัมพันธ์การโฆษณาการทำโลโก้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
จริงๆแล้วมันแค่สร้างตัวเองให้ต่างจากคนอื่นเล็กน้อยเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์แล้วนะ
อืม
แค่เห็นป้าคนหนึ่งที่ขายหมูปิ้งแล้วก็มี
อืม
Product line ที่หลากหลายมีการถามลูกค้าว่าอยากได้อะไร
โอเค ครับ
นะครับแค่นี้ก็ทำให้แกแตกต่างจากร้านอีก สี่ถึงห้า ร้านแล้ว
แสดงว่าแบรนด์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่คนจำชื่อได้อาจจะเป็นด้วย
ครับ
identity บางอย่างด้วยอัตลักษณ์บางอย่างเท่านั้นเอง
ใช่ครับ อัตลักษณ์บางอย่างสีอย่างเงี้ยครับเสื้อผ้าโทนอย่างที่เราเห็นพวกธนาคารสถาบันการเงิน
ครับ อาครับ
แค่เราเห็นไกลๆเป็นสีเนี้ยเรารู้เลยว่าแบรนด์อะไร
อือฮึๆ
หรือเราเห็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับตัว M อย่างเงี้ยเรารู้เลยว่านี่คือฟาสต์ฟู้ดอะไร
อืม
นั้น identity พวกนี้มันปรากฏอยู่ในหลายๆแบบทรงผม
ครับ
เสื้อผ้า
ครับ
แม้กระทั่งคำพูด
อืม
ถ้าผมบอกว่าตื้อดื้อดือจำได้ไหมครับคืออะไร
จำได้สิครับตั้งแต่เด็กเลย <chuckles> ครับผม
ตั้งแต่เด็กคุ้นเคยเลยถูกไหมครับนั่นนั่นคือเสียงนะแต่เสียงก็เป็นแบรนด์เห็นไหมฮะ
อะฮะๆ อาครับ
ฉะนั้นแบรนด์มันไม่ได้จำกัดว่ามันอยู่ที่ประสาทการรับรู้แค่สายตานะ
อืม
มันทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งภาพที่เห็นทุกอย่างเลย
อือฮึๆ
หรือเราเดินไปร้านอาหารร้านหนึ่ง
ครับ
ผมเชื่อว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งอะไม่แน่ใจว่าจะบอกชื่อได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวลองใบ้กันก่อนแล้วกันว่า
โอเคครับ
เป็นร้านคล้ายๆชาบูเนาะแต่มันจะกลิ่นหอมที่สุดแล้วอะเดินไปไกล
อ่า
สามสี่ ล็อกก็จะได้กลิ่นร้านนี้เสมอ
อ๋อโอเคพอนึกออกแล้วฮะพอนึกออกแล้วฮะ
รู้เลยใช่ไหมครับรู้ออกผมเชื่อว่าผู้ฟังอะนึกออกเลย เพราะคือ
<laughs> ทายกันเข้ามาได้ครับ
อ่าแค่ได้กลิ่นตรงนั้นอะเรารู้เลยว่าเนี่ยเรามีร้านอะไรอยู่ในห้างนี้
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นแบรนด์ไหมฮะ
อืมใช่
ชัดเจนเลยว่ามีร้านนี้แน่นอนทำไมทุกคนนึกถึงได้
ครับ อืมอืม
นั่นนะครับคือแบรนด์
อืม
การสร้างแบรนด์คือการทำให้ลูกค้าครับนึกถึง หรืออยู่บนหัวเขาเสมอเมื่อวันที่เขาต้องการจะซื้อหรือแม้กระทั่งวันที่เขาอ่ะไม่ได้คิดจะซื้อนะ แต่แค่ผ่านอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าคุณคือแบรนด์อะไร
อืม
นี่คือการสร้างแบรนด์ที่แท้จริง
โอเคงั้นก็เป็นข้อสรุปข้อหนึ่งนะครับก็คือแบรนด์จะต้องแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ครับผมทีนี้ข้อสองเป็นยังไงครับอาจารย์หอย
ใช่ครับ ข้อสองคือแบรนด์จะต้องสามารถสร้างความสุขให้ลูกค้าได้
อืม
อันนี้คือหลักการสร้างแบรนด์ไล่เป็น step เลยนะข้อแรกคือสินค้าและบริการของเราแก้ปัญหาได้
ครับ อ่า
แบรนด์เราก็จะแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมครับลูกค้าก็จะรู้สึกชื่นชอบนะรู้สึกชมละ
อืมฮึ อืม ครับ
พอข้อสองคือทำให้เขามีความสุขหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะการที่เราจะทำให้ลูกค้าคนหนึ่งอยู่กับเราไปนานๆได้สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี
ครับ
เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดธุรกิจขนาดใหญ่
อืม
ถูกไหมครับที่จะจัดโปรโมชั่นแบบหก หก เจ็ด เจ็ด แปดแปด
อ่า
เสมอ
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเราทำให้ลูกค้ามีความสุขหรือเปล่าเมื่อเขาอยู่กับเรา
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
ถามว่าทำยังไงกันบ้างล่ะง่ายมากเลย
ครับ
หลายๆร้านก็ทำไม่ว่าจะเป็นพวก loyalty program เนาะ
อืม
เช่นซื้อสิบแถมหนึ่งสะสมแต้มสมาชิก
อืม อ่าครับ
การบริการหลังการขายหรือแม้กระทั่งการพูดจาง่ายๆเอง
อืม
คุณก้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมว่า
ครับ
เรามีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
ที่เราจะซื้อของร้านเนี้ยบ่อยมากเลยนะ
อืม
ทั้งๆที่ร้านเนี้ยแพงกว่าร้านอื่นหน่อยนึงนะ
อือฮึอือฮึ
แต่เจ้าของร้านหรือพนักงานในร้านน่ะต้อนรับเราดีเสมอ
ครับ
พูดจากับเราดีเสมอเราต้องการความช่วยเหลืออะไรช่วยเสมอ
อ่าฮะ ครับ
ต่อให้เราไม่ได้ซื้อของวันนั้นน่ะก็ไม่ได้มีอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้มีหน้าตาที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วเสียเวลา ถามว่าแล้วเวลาโอกาสที่เราจะมีโอกาสซื้อเขาอะเราจะกลับมาซื้อเขาหรือเปล่า
อืม
นั่นนะครับคือแบรนด์ที่ทำให้ลูกค้ามีความสุข
อืม
งั้นตรงจุดเนี้ยถามว่ามันเป็นเกมระยะยาว
ครับ อือฮึอือฮึ
ไม่ใช่เกมระยะสั้น
ครับ
คนเข้าใจว่าแบรนด์เป็นเกมระยะสั้น
อืม
แต่จริงๆแล้วครับแบรนด์มันวัดกันยาวมากๆมันวัดกันตั้งแต่ว่าคุณทำยังไงล่ะเวลาที่เขาอยู่กับคุณให้เขา happy อยู่ทุกๆวัน
ครับ อือฮึ อืม
นะคุณตอบโจทย์ปัญหาเขาได้ละแก้ปัญหาให้เขาได้นี่คือ happy กับตัว Product หรือ Service
อือฮึ
ใช่ไหมครับแต่การที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอ่ะนั่นคือทั้งระบบของธุรกิจคุณเลยคุณทำได้หรือเปล่าทำให้ลูกค้าเข้าใจ
ครับ
ว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขามีความสุขอย่างไรเนี่ยอันนี้จะได้เปรียบ
อือฮึ อืม
ซึ่งตรงจุดนี้ครับมันคือระบบบริการลูกค้านั่นเอง มีหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นการบริหารข้อร้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ครับผม
service การดูแลการแก้ปัญหาอย่างอื่นให้กับลูกค้าอันนี้เป็นจุดที่สองที่ทำได้
อือฮึ ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะ มันคือระบบการทำงานธุรกิจปกติเลย
อืมอืมนั่น
แต่เห็นไหมครับว่ามันสามารถพลิกให้เกิดการสร้างแบรนด์ได้แบบอัตโนมัติ
อืม
โดยแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
หมายความว่าจริงๆ branding มันอยู่รอบๆตัวเราตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มันอยู่รอบๆตัวเราตั้งแต่แรกเลย
อืม
แค่เราทักทายลูกค้าเป็นประโยคแบบเดิมทุกวันนั่นก็เป็นแบรนด์
ครับ อืม
เคยเจอร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ บางร้านอ่ะ
อาๆใช่
อ่าผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะจะมีประโยคนึงอ่ะแต่ตะโกนมาเสมอเวลาลูกค้าเดินเข้า
<chuckles> ๆอา อาครับผม
แล้วเวลาลูกค้ากินเสร็จเดินออกก็จะตะโกนเสมอ
จะตะโกนอีกอา
อ่ามันมันมีกิมมิคมันมีความหมาย
ครับ อืม
มันมีบางสิ่งที่อยากจะสื่อสารว่าให้เขารู้ว่านี่คืออะไร
ครับ
เห็นไหมครับ พวกนี้คือกระบวนการของแบรนด์ทั้งหมดเลย
อืมโอเคครับก็เอ่อข้อหนึ่งตอบเขาเรียกอะไรแก้ปัญหาให้ลูกค้าสองสร้างความสุขให้ลูกค้านะครับแล้วข้อสาม
แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ครับ ใช่ครับความความสำเร็จก็คือใช้ระบบ service ใช้กระบวนการต่างๆในการดูแลลูกค้านี่
อาโอเคครับแล้วข้อสาม
ครับผม ข้อสามที่สำคัญที่สุดคือแบรนด์ทำให้ชีวิตลูกค้าดีขึ้นหรือเปล่า
คืออะไรครับ อืม
ข้อนี้คือวัดผลจริงๆว่าแบรนด์สำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อือฮึๆๆน่าสนใจครับ
อ่าแบรนด์สำเร็จไม่สำเร็จ มันเป็นลักษณะที่เรียกว่าแบรนด์นั้นน่ะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าได้แค่ไหน
ครับ
ในการใช้ชีวิตในการที่จะใช้สินค้าหรือว่าในการที่อยู่กับแบรนด์ไป
อือฮึๆ
แบรนด์มันเชื่อมโยงกับตัวลูกค้าได้แค่ไหน
อืม
อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าในระดับของ เอส เอ็ม อี ครับมันยากนิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้ครับ คุณต้องเหมือนกับ keep ลูกค้าไว้เป็นเหมือนจะเป็น partner เลยแหละ
อืม
ที่อยากจะเติบโตไปด้วยกันแต่ถ้าเป็นระดับของพวกแบรนด์ใหญ่ๆ
ครับ
พวกนี้เขาสื่อออกมา ผ่านกระบวนการต่างๆมากมาย แล้วมัน success ไปแล้ว
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะผมเคยเป็นคนน้ำหนัก แปดสิบ กว่า
โอ้โฮเหรอครับ
แปด แปดสิบสองนะครับ
ดูไม่น่าถึงเลยนะ
ถึงฮะถึง ตอนนี้ก็ลดไปประมาณสิบกว่าโล
<chuckles> ครับผม
เคยขึ้นไปถึง
อะฮะ
แปดสิบหก แปดสิบสองถึงแปดสิบหก
โอ้ครับผม
วันหนึ่งผมไปสมัครฟิตเนส
อะฮะ
ใช่ไหมครับ ก็ไปเล่นฟิตเนสปกติ แล้วก็ไปเจอเทรนเนอร์ที่เหมือนกับว่าช่วยเราคุมอาหารคุมน้ำหนักออกกำลังกายทั้งหมด
ครับ
จนเราสามารถลดน้ำหนัก ยี่สิบ โลได้ภายใน สาม เดือน
ว้าว
นั่นชีวิตเราดีขึ้นไหมครับ
ดี
เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหม
อะฮะ ใช่ครับ
เราจะเริ่มรักในแบรนด์แบรนด์นั้น
อา
เพราะเรารู้สึกว่าแบรนด์นี้เปลี่ยนเราให้เป็นคนที่ดีขึ้น
ครับ
หรือทำให้เรากลายเป็นที่ยอมรับของสังคม
อืม
มันคล้ายกับอะไรฮะ คล้ายกับแบรนด์เนมใหญ่ๆ
อะฮะๆ
ทำไมเด็กวัยรุ่นหลายคนหรือแม้กระทั่งคนทำงานหลายคนเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำงานมีรายได้สูงแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะมีแบรนด์เนมดีๆสักใบหนึ่งเป็นของตัวเองก่อนใบแรกเสมอ
อืม ครับ
ถามว่า มันเป็น feeling อารมณ์ไหม ใช่ แต่ส่วนสำคัญคือเขาต้องการอะไรฮะ
อืม
เขาต้องการภาพลักษณ์ในสังคม
ครับ
ต้องการการยอมรับกับสังคมบางสังคม
อือฮึ
ฉะนั้นแบรนด์พวกนี้ที่มันไปส่งเสริมเขาอะครับ ยกระดับเขาตรงเนี้ย
อืม
มันทำให้เขาเกิดความรักในแบรนด์นั้น หรือความศรัทธาในแบรนด์นั้น
อือฮึ
นี่คือแบรนด์ที่ทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น
ครับ
มันจะออกมาใน way ประมาณนี้
อืมหมายความว่าบางทีลูกค้าซื้อซื้อความเป็นแบรนด์มากกว่าตัวสินค้าก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ครับ
ครับผม
ตัวแบรนด์เนี่ยมันจะต้องสร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อันนี้แบรนด์มันจะเดินได้แบบแข็งแกร่งระยะยาว ฉะนั้นมันหมายความว่าอะไรครับ สิ่งที่บอกสามข้อนี้มันคือรากฐานก่อน
ครับ
ถ้าสามข้อนี้ทำไม่เกิดไปยาก
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม